ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีพระปิดตาของหลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่งมา แชร์ให้ได้ดูกันเป็น รุ่นแช่น้ำมนต์แซยิด 6 รอบ 72 ปีของหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นจะสร้างเมื่อปี 2537 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าสวยเลยล่ะ แล้วก็ ลักษณะจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแช่น้ำมนต์เพราะฉะนั้นเนื้อพระก็จะออกดูแบบ ฟูฟูนิดนึง ฟูสวยเลยล่ะครับ ฟูสวยเลย แล้วก็ด้านล่างนี้มองเห็นชัดเจนเลยตอนนั้น ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างองค์พระนี้จะเป็นตะกรุดทองคำ องค์นี้ก็ถือว่า สภาพองค์พระเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ แต่ก็ ด้วยของ วัตถุมงคลที่ทำมาจัดสร้างนำมาจัดสร้างเนี่ย ก็เป็นผง เพราะฉะนั้น ลักษณะของผงก็จะ เรื่องปกติเลยครับ นานอายุนานไปก็จะมี เขาเรียกว่าสึกกร่อนมั่ง กระเทาะมั่ง ยิ่งเป็นพระผงแล้วก็เป็นรุ่นแช่น้ำมนต์แล้วด้วย นอกจากผิวพระนี้จะฟูแล้ว ฟูฟ่องสวยแล้วเนี่ยก็ ตัวของผิวพระก็จะมีความเขาเรียกว่าเป็น ค่อนข้างที่จะเปราะบางนิดนึง กระทบ ระวัง อย่าให้กระทบอะไรนะ กระทบหรือหล่นนี่มีโอกาสแตกได้เลยเพราะฉะนั้น แนะนำถ้าเกิดใครมีหรือใครที่ได้ไปแล้วก็ แนะนำให้ ใส่กรอบเลยครับ ใส่กรอบเลยเป็นดีที่สุด เพราะองค์สวยๆทุกวันนี้ หายากแล้วครับ โดยองค์พระที่เต็มๆสวยๆที่ไม่แตกไม่ลานเนี่ย สภาพที่สมบูรณ์นี้ก็ รู้สึกว่าหายากแล้ว ด้านหน้านี้จะเป็น ลักษณะก็คือเป็นพระปิดตา นั่งอยู่บนตะกรุด ทองคำที่มีตะกรุดทองคำอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ พระรุ่นนี้ถือว่า สวยเลยครับสวยเลยละครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าวัตถุ ประสงค์ในส่วนของ ชื่อรุ่น ในส่วนของการจัดสร้างเนี่ยถือว่าเป็นมงคลเลยละแล้วก็ รวมถึงเป็นพระปิดตาด้วย แล้วก็แถมยังมี ตะกรุดทองคำอยู่ด้านล่างเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นทองคำแท้เลยนะครับ นี่เป็นทองคำแท้เลย สวยเลยนะครับถือว่าสวย ในส่วนขององค์พระนี้ค่อนข้างอยู่ครบเต็ม จะมีกระเทาะบินมั่งตามขอบนิดหน่อย ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณเลยด้านบนนี้จะเป็นยันดวง ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณก็คือ นั่ง สูบมนบุหรี่ นั่งสูบใบจากนะครับ นั่งยองๆสูบใบจาก ตรงนี้ก็ถือว่า ด้านหน้าเนี่ยถือว่าสวยเลย ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสเจออยู่ด้านนอกก็แนะนำให้ เป็นสายถ้าเกิดเป็นสายหลวงพ่อคูณเก็บสะสมอยู่แล้วนี่ก็แนะนำให้ ดูแล้วก็ ถ้าเกิดราคาไม่ตึงมากก็แนะนำให้เก็บสะสมนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าองค์สวยๆเนี่ย หายากแล้วครับเริ่มหายากแล้ว รุ่นแช่น้ำมนต์เนี่ย แล้วก็ชื่อรุ่นก็ ถือว่าเป็นมงคลมาก ยิ่งรุ่นนี้มีตะกรุดทองคำ อยู่ด้วย ยิ่งดูแบบเข้มขลังมากนะครับ ครับสวัสดีครับ